สวัสดีทุกคนครับ ตลอดระยะเวลาที่ผมทำคลิปมา ผมเครียดกับมันมากๆ อาจด้วยเพราะเนื้อหาในแต่ละคลิปที่ผมทำ มันมีแต่เรื่องการเมืองและปรัชญา และการจะลงแต่ละคลิปได้ ผมต้องพยายามทำให้มันเรียบง่ายที่สุด เพื่อให้ทุกคนเข้าถึงได้ แต่มันก็แลกกับการที่ผมจะต้องเครียดเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับผมแทบไม่ได้พูดคุยกับเพื่อนเลยครับ ตั้งแต่ผมเรียนจบจากมหาลัยมา ผมยังหางานทำไม่ได้ด้วยซ้ำ วันๆนั่งแต่อยู่ในห้อง แทบไม่พบคนภายนอก แต่แล้วผมก็พบกับเกมหนึ่งครับ มันเป็นเกมโลกเสมือนจริง มันเป็นดินแดนที่ไร้พรมแดน เป็นความฝันของมาร์คซักเกอร์เบิร์กที่ฝันอยากจะมีโลกเสมือนจริง มันทำให้คนที่ไม่ได้ไต่ยากอย่างผม ได้มีโอกาสพูดคุยกับคนเหล่านี้ ที่ไม่แบ่งเรื่องเพศ เชื้อชาติ สีผิว ชนชั้น หรือชาติปางก่อน ถ้าพูดจริงๆ ดินแดนแห่งนี้ไม่ต่างจากสุขาวดีและอเวจีในเวลาเดียวกัน และสถานที่แห่งนั้นก็คือ Counter Strike Global Offensive ทู หรือ Csgo สอง นั่นเองครับ เป็นที่ทราบกันดีว่าเกม Counter Strike เป็นเกมแนว เอ พี เอส ที่แบ่งเป็นสองฝ่ายระหว่างกลุ่มโจรและตำรวจที่มีเป้าหมายคือการทำภารกิจให้สำเร็จ โดยโจรจะต้องวางระเบิดตามจุดที่กำหนดระหว่าง A หรือ B ในขณะที่ตำรวจจะต้องกู้ระเบิดที่โจรวางไว้ หรือทางที่ง่ายกว่านั้นครับ ก็คือการกำจัดศัตรูให้หมดสิ้นไปเลย
<laughs> หาบอกไม่เจอ
นี่คือจุดเด่นของเกมนี้ ส่วนจุดขายแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เพราะ gameplay สนุก กราฟิกที่สวยงาม มีการแข่งขันที่เข้มข้นในทัวร์นาเมนต์ หรือมีการใช้คุณสุ่มควยแต่มันคือการเปิดไมค์พูดคุยกันในเกมครับ ไหนอะ
ดูแรงก็รู้กากขนาดนี้
ตั้งแต่ผมเล่นเกมมาแทบทั้งชีวิต ผมไม่เคยเจอเกมไหนเลยครับที่ทำเกมแล้วเปิดไมค์แม่งโคตรสนุกเลยครับ คุณจะได้เจอคนหลายประเภทมากในเกมนี้ มันมีตั้งแต่ nice guy ยันไอนาส้นตีนคุณจะได้เจอตั้งแต่คนไทย คนจีน คนญี่ปุ่น คนอินเดีย คนออสเตรเลีย คนรัสเซีย calm down calm down
Can't win we control rounds like.
พูดยี่อะไรโอเค calm down ว่าโอเค แต่อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าการเปิดไมค์มันคือการ communication ครับ ที่ไว้ใช้ในการสื่อสารกันระหว่างเพื่อนร่วมทีมกันและกัน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล การบอกตำแหน่งศัตรู และสร้างทีมเวิร์กนั่นคือคอนเซ็ปต์ที่ดูดีครับ แต่ใช้จริงได้น้อยมาก นั่นเพราะอะไรเหรอครับ นั่นก็เพราะส่วนใหญ่เราจะเปิดไมค์ด่ากันเองมากกว่า
You motherfuckers hold B, bro.
ไมค์ในเกมนี้จึงไม่ต่างจากอาวุธจิตวิทยาของ ซี ไอ เอ ที่คอยทำหน้าที่ควบคุมความคิด ความเชื่อ และทำให้ผู้เล่นประสาทแดก และกดดันกันเองมากกว่า และอย่างที่ผมบอกไปตอนต้น ด้วยความที่เกมนี้คุณจะเจอคนต่างชาติเยอะมาก และไม่รู้พวกเหี้ยนี่เป็นไรไม่ชอบพูดภาษาอังกฤษที่น่าจะเป็นภาษาสากลของโลก แม่งชอบพูดภาษาบ้านเกิดบ้าง แล้วผมจะรู้ไหมว่าเขาพูดอะไรกัน คำตอบคือไม่ครับ ไม่เข้าใจเหี้ยอะไรทั้งนั้นเลย ถ้าผมพูดภาษาไทยไป มันก็ไม่น่า get แล้วพอผมพยายามพูดภาษาอังกฤษเท่าที่รู้ มันตอบกลับผมเป็นภาษาจีนครูสรุปพ่อผมผิดเองแหละครับ ที่ไม่ยอมส่งเสียผมไปเรียนภาษาจีนและอินเดียตั้งแต่เด็ก และนี่แหละครับที่ทำให้ผมหลงรักเกมนี้มาก ในเมื่อผมรู้แล้วว่าเกม Csgo เป็นหนึ่งในเกมที่ toxic อย่างมาก และทำไมถึงยังมาเล่นล่ะ คำตอบคือเพื่อนมาชวนเล่นครับ เพราะตอนแรกผมจะเล่นแต่ Valorant มากกว่า แต่พอเล่นไปนานๆมันก็เบื่อครับ ประกอบกับมันบอกว่าเล่นเอากล่องชิวๆก็ได้ คือผมไม่รู้ว่าพวกคุณเป็นไหมนะ แต่ผมชอบคุยกับคนแปลกหน้าในพวก วี อาร์ Chat ในเกมอะไรแบบนี้ แต่คือ Valorant อ่ะ คนคุยกันน้อยมาก อันนี้เรื่องจริง นั้นพอผมได้เจอเกมนี้เนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่า เออ สนุกดีที่ได้เจอคนใหม่ๆ การได้คุยกับคนในเกมนี้มันโคตรสนุกเลยครับ บางคนผมเชื่อว่ามันไม่ได้มาจากท้องพ่อท้องแม่ครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวเอามาปล่อยบนโลกด้วยซ้ำ หรือไม่งั้นแม่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตจาก Area ห้าสิบเอ็ดหลุดมาที่ร้านเกมแถวเอเชียครับ คือนิสัยแม่งสุดจริงและผมชอบมาก แม่งเหมือนสถานที่แห่งนี้เกิดมาเพื่อผมเลย และส่วนใหญ่ที่ผมมาเล่นเกมเนี้ยคือผมไม่ได้มาเล่นเพราะอยากยิงปืนครับ ผมอยากคุยกับคนมากกว่า จากที่ผมบ่นมาทั้งหมดจะทำให้พวกคุณเข้าใจสภาพแวดล้อมของเกมนี้ไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะเจอคนเหล่านี้แน่นอน แต่อย่างไรก็ดีครับ มนุษย์เป็นสัตว์สังคม คุณหลีกเลี่ยงมันไม่ได้อยู่แล้ว ดังสุภาษิตไทยที่เคยกล่าวไว้ว่า คนเข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตาม หมาสี่ขาย่อมดีกว่าสามขา
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
ไม่เกี่ยวครับ เพราะผมกำลังจะสื่อว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเกมนี้ คุณก็ต้องพยายามสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้มากที่สุด และการร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมจะทำให้เราชนะในเกมนี้ครับ แต่มันไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่เราจะเจอคนแปลกๆ คนดีๆก็มีเยอะเช่นกัน ถ้าคุณโชคดีมากพอนะ คุณก็จะเจอ แต่ถ้าเกิดเจอคนระยำถือเป็นเรื่องปกติครับ แล้วเราจะทำยังไงดีเพื่อเอาตัวรอดในเกมนี้ให้ได้ ผมมีวิธีช่วยคุณครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเล่นเกมแล้วเปิดไมค์มา ผมได้สังเกตพฤติกรรมและสันดานของผู้คนมาแล้วครับ ผมขอการันตีว่าถ้าคุณนำวิธีการของผมไปใช้ คุณจะสามารถอยู่รอดในเกมนี้ และมีความสุขกับมันได้แน่นอนครับ โดยผมเรียกมันว่าหลักการสามประการชัยชนะในเกมนี้ ข้อแรกครับ คิดก่อนพูด เวลาเราเล่นเกมส่วนใหญ่ถ้าเพื่อนเราเล่นไม่ดีหรือว่าเพื่อนร่วมทีมปากไม่ดีใช่ไหมครับ เราจะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย นี่แหละครับ ความโกรธตรงนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างมันแย่ลง ดังนั้นเราต้องใจเย็นครับ อย่าด่า อย่าใช้อารมณ์ ทำใจนิ่งเข้าไว้ครับ อย่าเพิ่งเปิดไมค์ด่าบุพการีมันครับ เพราะจากประสบการณ์ที่เล่นมา เมื่อไหร่ที่เราหัวร้อนจนเปิดไมค์ทุกอย่างมันแย่ลงหมดเลยครับ สุดท้ายทีมแพ้คุณหัวร้อน เริ่มเกมใหม่ สุดท้ายทีมแพ้คุณหัวร้อนก็กลับไปเริ่มเกมใหม่อีกทีนึง เนี่ยครับวนลูปที่ไม่จบสักทีหนึ่ง ซึ่งเราจะต้องหลุดพ้นจากตรงนี้ให้ได้ครับ ถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะทำยังไง ให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างครับ โอ้โห
เฮ้ ยแม่งพีกเร็ว
ไม่ต้องเล่นหรอกเป้าเนี้ยไม่ใช่โหดนะมันคุมคุมลูกยากก็เราเราเห็นรอยกระสุนอยู่แล้วอะค่อยลากเอาตามเส้นมันอะ
เนี่ยเนี่ย เย็ดไหม
ได้เลยพี่
มันเล่นง่ายกว่า
อันนี้คือพี่เป็นห่วงผมใช่ปะ
ใช่ใช่
เห็นไหมครับ แทนที่ผมจะหัวร้อนและด่าเขาว่ามึงสั่งอะไรนักหนา แต่เลือกที่จะถามเขาดีๆครับ ไอ้เหี้ยกูอยากลบคลิปทิ้งว่ะไอ้สัส ข้อที่สองครับ วาทศิลป์ นี่คือสิ่งที่ผู้เล่นทุกคนควรมีครับ วาทศิลป์คือการโน้มน้าวหรือใช้คำพูดเพื่ออีกฝ่ายประทับใจ และเราจะพูดยังไงให้คนอื่นประทับใจในตัวเรา อย่างแรกครับ คำที่เราต้องใช้ เราต้องใช้คำที่สุภาพ เป็นมิตร และให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมครับ คำง่ายๆเช่น nice try หรือ เอ็น ที ที่เราจะใช้ในตอนที่เราแพ้ตานั้นครับ อีกคำหนึ่งคือคำว่า nice one หรือที่แปลว่าเก่งมาก แล้วใช้ตอนที่เราชนะในรอบนั้น อีกคำก็คือคำว่าโอเคครับ เวลาเพื่อนร่วมทีมถาม เวลาเพื่อนร่วมทีมบอกอะไร และเราเข้าใจสิ่งที่เพื่อนต้องการ ก็บอกไปว่าโอเค แต่ถ้าเกิดเราไม่เข้าใจ ก็บอกโอเคไปก่อนครับ มันไม่ใช่ปัญหา ส่วนคำสุดท้ายครับ คือคำที่ครอบจักรวาล ไม่ว่าเพื่อนร่วมทีมจะพูดอะไร จะด่าเรา จะชมเรา หรือมันกำลังคุยกับแม่มันอยู่ ก็ให้พูดคำนี้ใส่หน้ามันได้เลยครับ I love you หลายคนแปลกใจว่ามันใช้ได้หรอคำนี้ คำตอบคือได้ครับ คำว่า I love you มันแปลว่าผมรักคุณ แต่ในเมื่อคุณมาพูดในเกมนี้ ทุกอย่างจะซอฟต์ลงเลยครับ Uh,
Control ले जाके आगे पूरा मिड क्लियर कर, सिटी कंट्रोल लेता।
I don't understand, but I love you, bro.
एक और आ सकता नाइफ जल्दी शॉर्ट प्लांट होगा, बस नाइफ निकाल के दौड़।
อ่ะโอเคแพ้ละ
क्या है भाई, प्लांट हो जाता।
Oh, what? I don't know why do, do you think that, but I love you, bro.
Bot गिरी बहन बहुत भरी पड़ी है बहन कूट कूट के।
เอ่อ I don't understand, but I love you too. นี่คือตัวอย่าง จากนั้นจำคำพูดผมไว้นะครับ Whatever happen, just say I love you. ข้อที่สามครับ ยอมรับมัน อ้าวไหนผมบอกจะสอนให้พวกคุณสามารถรับมือกับมันได้ล่ะ ทำไมถึงบอกให้ยอมรับมัน ผมบอกให้คุณยอมแพ้เหรอ หรือว่าคิดอะไรไม่ออกเลยให้ยอมรับมันแทน นี่ไม่ใช่สิ่งที่ผมจะสื่อครับ ในชีวิตจริงสังคมเราเต็มไปด้วยรอยพ่อพันแม่ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่เราจะให้ทุกคนดีกับเราครับ เราคือมนุษย์ และมนุษย์อย่างเราย่อมมีนิสัยที่แตกต่างกัน ดังนั้นเมื่อคุณเจอ คุณอาจจะรู้สึกไม่ชอบเขาก็ได้ เขาอาจจะด่าคุณให้เป็นแผลใจ แต่อย่าลืมนะครับ มันเป็นแค่เกม มันอาจจะด่าคุณแรงก็จริง แต่มันทำอะไรในชีวิตจริงคุณไม่ได้ มันไม่สามารถตามหาบ้านคุณและวิ่งเข้าไปทำร้าย หรือหาโซเชียลมีเดียเพื่อมาด่าคุณต่อ และที่สำคัญเลยครับ มันไม่ได้ใส่ใจคุณแต่แรก เพราะมันแค่ระบายอารมณ์ มันอาจจะมองแค่ว่าอยากด่า อยากระบายอารมณ์ เพราะเอาจริง ไอ้พวกเหี้ยนี่มันก็ไม่ต่างจากเป็ดเดินดินบนโลกหรอกครับ รวมถึงผมด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะสื่อก็คือคำว่ายอมรับมัน หมายถึงเข้าใจสภาพแวดล้อมที่มันเป็นแบบนี้ และเราไม่ต้องไปใส่ใจหรือซีเรียสจนมาทำร้ายเราครับ เกมมันก็แค่เกมผ่อนคลาย เอาไว้คลายเครียดเฉยๆ แค่เล่นชิลๆ เล่นสนุกๆ ได้เจอคนใหม่ๆ ได้เล่นกับเพื่อน นั่นคือประสบการณ์ที่ Csgo อยากให้คุณเจอครับ แต่ถ้าคุณรับกับเรื่องนี้ไม่ได้ และไม่ชอบมันจริงๆ ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ผมไม่ได้มองว่าพวกเขาอ่อนแอหรือโง่นะครับที่คิดเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะผมเองก็เคยเจอประสบการณ์พวกนี้ และนอนคิดไม่หลับอยู่หลายคืน โทษตัวเองว่าทำอะไรผิดไปหรือเปล่า หรือถ้าไปขอโทษในเกมดีไหม สุดท้ายมันคือเรื่องไร้สาระครับ มันผ่านมาเกือบประมาณสิบปีแล้ว ผมไม่เชื่อว่าคนที่ด่าผมในเกม เขาจำไม่ได้หรอกครับว่าเขาด่าอะไร แต่ผมจำได้ครับ แล้วใครเจ็บอะครับเรื่องนี้ ก็คือคนที่จำได้ครับ ก็คือตัวเราเองนั่นแหละ ที่ผมมาพูดเนี่ยไม่ได้เป็นพวกไลฟ์โค้ชมาสอนชีวิตนะครับ ผมมองว่าชีวิตแต่ละคนเนี่ย มันมันใช้เองได้อะไม่ต้องมีใครชี้นิ้วอะแต่ที่ผมมาพูดเรื่องนี้ก็เพราะว่าผมก็แค่อยากให้คุณมีความสุขกับการเล่นเกม Csgo อะเหมือนที่ผมเคยพูดไปตอนต้นเกมอะครับ แต่ถ้าเกิดคุณยังรับมันไม่ได้ ผมแนะนำให้เปลี่ยนเกมครับ และรอวันที่พร้อมกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ในเมื่อผมทนมันได้ ผมก็จะสู้ต่อไปครับ และนี่คือที่มาของคัมภีร์ครับ คิดก่อนพูด วาทศิลป์ ยอมรับมัน เลยกลายเป็นคำว่าควร You can do it รอหาแม่เข้าไปดิ อย่า
ทูติ้ง
How can you do it?
เฮ้ย พูดอะไรวะสัสสุดท้ายแล้วครับ ก่อนที่ผมจะจบคลิปนี้ ผมอยากจะบอกไว้ก่อนว่า ในคลิปที่ผมทำไปมันคือการแสดงนะครับ เพื่อความสนุกเท่านั้น และที่ด่าไปส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติครับ ด่าเท่าไหร่ผมไม่ค่อยเจอ อีกอย่างที่ผมด่าไปไม่แนะนำให้ด่าในชีวิตจริงนะครับ อย่าไปด่าใครสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ โดนฟ้องจนชีวิตพังได้เลย อีกอย่างครับที่ผมไม่อยากให้คุณไปด่าใครเนี่ยเป็นเพราะว่ามันคือเรื่องของมารยาทเนาะ ถ้าคุณอยากให้คนมองยังไงก็ทำตัวแบบนั้นนะครับผม แต่สำหรับผมอันนี้คือแค่ทำความสนุกเฉยๆ ผมไม่ได้ไปใช้กับคนมั่วซั่วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม ก็อาจจะถูกใจไม่ถูกใจก็ขออภัยไว้ในล่วงหน้าเลยนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม